รอก่อนชาบี้ย้ำเมสซี่ยังไม่ย้ายกลับบาร์ซาชาบี้เอนนนเดสผู้จัดจาก,การทีมบาร์เซลโลนากล่าวถึงลีโอนลเมสซี่ว่าการกลับมาร่วมทีมตอนนี้ยังเป็นไปไม่ได้แต่ในอนาคตอาจเกิดขึ้นได้โดยก่อนหน้านี้จอร์ลาป้าประธานสโมสรบาร์เซลโลนาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถึงลีโอนลเมสซี่อดีตก,กองหน้าตัวเก่งของทีมที่ย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงแชร์แมงเมื่อฤดูกาลที่แล้วและเซ็นสัญญาสองปี เนื่องจากบาร์ซ่ามีปัญหาทางด้านการเงินซึ่งลาปอร์ตาออกมาเผยว่าเขาต้องรับผิดชอบเมสซี่ให้มีจุดจบที่สวยงามที่แคมป์นูหลังจากต้องออกจากทีมด้วยความเจ็บปวดเมื่อฤดูร้อนที่แล้วซึ่งเขายังเป็นผู้เล่นคนสําคัญของทีมตลอดไปด้านชาบีกุนซือใหญ่ของบาร์ซ่าออกมากล่าวถึงเรื่องนี้ว่าลีโอนลมีสัญญาอยู่ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้และตอนนี้ผมว่ามันไม่เหมาะที่จะพูดถึงเมสซี่เขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกและดีที่สุดตลอดกาล ประธานได้กล่าวไปแล้วว่าเขาหวังว่าเรื่องราวของเมสซี่จะยังไม่จบกับบาร์เซโลนาซึ่งเราคงจะได้เห็นกันในอนาคตแต่ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เราต้องพูดถึงผู้เล่นที่น่าตื่นเต้นที่เรามีมากกว่า